เปิดภาพไฮโซหนุ่มผู้หอบเค้กก้อนสุดท้ายของปี เบิร์ธเดย์อั้มพัชราภาเซอร์ไพรส์ทั้งประเทศ เปิดภาพไฮโซหนุ่มผู้หอบเค้กก้อนสุดท้ายของปี เบิร์ธเดย์อั้มพัชราภา ก่อนหน้านี้ถูกจับตาในเรื่องความสัมพันธ์ไม่น้อยเลยสำหรับคู่ของอั้มพัชราภาชัยเชื้อกับคุณนินชลิน นักธุรกิจทายาทพันล้านผู้นำเข้าอุปกรณ์ไฟฟ้าในอุตสาหกรรม และเป็นเจ้าของโรงแรมดังในพัทยา เพราะมักจะมีภาพคู่น่ารักออกมาให้ได้เห็นเป็นประจำหลายหน ก็เอ๊ะคู่นี้เป็นอะไรกันเอ่ย แต่แล้วก็รู้คำตอบว่าเป็นเพื่อนที่สนิทกัน ล่าสุดก็ไม่วายถูกจับตามองอีกครั้งเมื่อไฮโซนินหอบเค้กก้อนสุดท้ายของปีมาเซอร์ไพรส์วันเกิด ย้อนหลังให้กับอั้มเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่ารักสุดๆ